สวัสดีครับ ร้าน Follow me Tattoo นะครับ มาแล้วครับผมสิ้นสุดการรอคอยสำหรับเครื่อง Poseidon มินเนี่ยน นะครับ เรียกกันติดปากไปแล้วว่า มินเนี่ยน อันนี้ของเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ สีเหลืองนะครับ กระบอกเป็นไร้สีมาอย่างดี ไม่มีหลุดล่อนแน่นอน หน้าจอใหญ่นะครับสำหรับใครที่ชอบหน้าจอแบบนี้บอกเลยว่าโดนแน่นอนนะครับ ตัวเครื่องเป็นมอเตอร์ Collet Motor นะครับนี่ Japan Motor นะครับสเปคจะเป็น Japan Motor นะครับ แปดพัน รอบนะครับ ไฟ แปด stroke นะครับอยู่ที่ สี่จุดศูนย์ สี่จุดศูนย์ มิลหรือว่า สี่ มิลโอ้โหนะครับ สีสวยๆเลย โดนใจวัยรุ่น นี่ สิ้นสุดการรอคอยสักทีนะครับ อ่ะ หลักๆที่เราจะมาพูดถึงนะครับ สอบถามกันเข้ามาเนี่ย จะเป็นเรื่องของโหมดการทำงานของตัวเครื่อง ตัวนี้จะมีการทำงานที่แตกต่างจากเพนทั่วไป ถ้าเป็นเพนทั่วไปเนี่ยจะมีแค่การใช้งานเปิดไฟ อ่าอันนี้จะเป็น อ่า ผมเปลี่ยนก่อน อ่ะ อันนี้เป็นไฟปกติ อ่า เปิดปิดนะครับ เพิ่มไฟ ลดไฟ เพิ่มไฟลดไฟ อันนี้เป็นเรื่องปกติเนาะ ตัวนี้จะมีเพิ่มเข้ามาก็คือ ฟังก์ชันตัว M หรือว่าเมนูตรงนี้นะครับ เพิ่มเข้ามา ผม stop ก่อนนะ กด M ค้าง จะขึ้นเป็นตรงนี้จะมีเขียน หนึ่งศูนย์ เอ็น พี เอส ถ้าเราเปิดเนี่ย เครื่องมันจะฮะได้ยินไหมครับ มันจะเป็นระบบดอท ระบบ dot มีอยู่ทั้งหมดสามนะ อ่าสามตัวที่สี่ เอ็ม สี่ เนี่ยจะเป็นการทำงาน อ่าเหมือนปกติเลย ถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นความเร็วเพิ่มขึ้นนะครับ ตรง M เนี่ยเรากดด้วยที่ตัว M ค้างไว้อันไม่ต้องกดตัวตัวค้างนะกดครั้งเดียว อันนี้ M กระพริบ อ่ะกดให้ M กระพริบอ่ะกดให้ M กระพริบ กดบวกขึ้นไป อ่ะเร็วขึ้นแล้วนะครับเร็วขึ้นแล้ว เป็นยี่สิบแล้วนะครับ ยี่สิบ เอ็น พี เอส อ่ะกดหนึ่งครั้งให้ M กระพริบอ่ะเพิ่มเป็นสามสิบ อันนี้เร็วขึ้น dot เร็วขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะ เนี่ยถ้าเราจะไม่ใช้โหมด dot ให้กด M ครั้ง อ่าจะขึ้นเป็นตัวนี้ เป็นการทำงานปกตินะครับ เพิ่มไฟลดไฟไปปกติเลย นะ ถ้าเราจะใช้โหมด dot ก็กด M ค้าง ส่วนจะเปลี่ยนความเร็วนะกด M หนึ่งครั้งให้ตัว M M โหมดของมันเนี่ยกระพริบขึ้นมาแล้วเราก็ลด ลดระดับความเร็วของระบบ dot นะจะเป็น ยี่สิบเป็นสิบ นะครับจะเป็น ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบอันนี้สี่สิบอันนี้สี่นี่คือ เอ็ม สี่ นี่คือ ปกติเลยนะเป็นปกติเลย โอเคถ้าเราถ้า M มันหายกระพริบเนี่ยเราก็ลดไฟเพิ่มไฟปกติ ถ้า M หายกระพริบนะ เอ็ม โฟร์ เอ็ม วัน เอ็ม ทรี M อะไรเนี้ย มันก็เพิ่มไฟลดไฟได้ปกติเลย ถ้าคุณไปกด M ให้มัน M ให้โหมดมันกระพริบเนี่ย มันจะไม่ใช่การลดไฟละมันจะเป็นการลดระดับความเร็วของ dot นะเพิ่มหรือลดระดับความเร็วของ dot นะครับอ่ะประมาณนี้ ประมาณนี้ประมาณนี้ สำหรับตัว ระบบ dot นะครับที่เพิ่มเข้ามานะครับ ลงไปในชิปในเมนบอร์ดของตัวเครื่องนี่แหละ นะมันจะมี sleep mode นะครับถ้า sleep mode เนี่ยเราแตะที่ power หนึ่งครั้งเพื่อที่จะจะหยุดการทำงานหรือว่าจะเริ่มการทำงานนะถ้ามันอยู่ใน sleep mode นะครับ อ่ะมาดูที่หน้าจอเพิ่มเติม นะครับจะมีเปอร์เซ็นต์บอกแบตเตอรี่นะครับอ่ะ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เวลานะครับบางคนบอกว่าเวลาลบยังไงครับกดสองครั้งที่ตัวปุ่มเปิดปิดนะครับ power นะ สองครั้งนะครับโอเค นี่เวลาจะเป็นศูนย์นะครับผม เวลาจะเป็นศูนย์นะเวลาจะเป็นศูนย์นะครับ อ่าโอเคประมาณนี้นะครับ สวยงามมาก สำหรับใครที่สนใจมินเนี่ยนน้อย ตอนนี้เหลือไม่เยอะนะครับเข้ามา ทั้งปีกส่งนี่ตัดกันไปวันนี้ก็แทบจะหมดเลยของนะครับสำหรับใครที่สนใจก็ทัก inbox เข้ามานะ ยังมีอยู่ถ้าล็อตนี้หมดนะครับรอกันอีกยาวๆเลยนะ โอเคฝากไว้ด้วยนะครับ Follow me tattoo นะครับยโสธร จัดไปครับผม